Figure ที่จะแนะนำต่อไปนี้นะคะ คือ underarm turn underarm turn นี้นะคะเป็น figure ที่ได้รับความนิยมมาก เป็นการหมุนของฝ่ายหญิงนะคะ หมุนไปทางขวา ลองดูกันเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นจาก basic นะคะ คือ reverse square reverse square 3 ก้าวนะคะ 1 2 3 จากนั้นเราจะทำ underarm turn นะคะ ฝ่ายชายก็จะเต้น reverse square เหมือนเดิมนะคะ ขณะที่ถอยเท้าขวานะคะสำหรับฝ่ายชายก็ให้ยกแขนซ้ายขึ้นเล็กน้อย เพื่อเตรียมให้ฝ่ายหญิงหมุนนะคะ ถอยเท้าขวานะคะสำหรับฝ่ายชาย ฝ่ายหญิงก็ก้าวไปข้างหน้า จะเป็นการเดินหน้าตลอด 5 ก้าวและก้าวที่ 6 จะเป็นชิดนะคะ 1 2 3 4 5 ชิด 6 นะคะ จากนั้นก็จะเต้น reverse square เหมือนเดิม 1 2 3 1 2 3 เริ่มใหม่ค่ะ 1 2 3 4 5 ชิด 6 แล้วก็เริ่ม reverse square 1 2 3 1 อีกครั้งนะคะ 2 3 1 2 3 4 5 6 1 2 3 เรามาดูกันชัดๆอีกครั้งนะคะ เริ่มจาก reverse square 3 ก้าวค่ะ 1 2 3 เริ่ม underarm turn 1 2 3 4 5 ชิด 6 เริ่ม 1 ใหม่นะคะ 2 3 1 2 3 underarm turn 1 2 3 4 5 6 1 2 3 เรามาดูการเต้นประกอบเพลงนะคะ